ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แค่ของประมูลชิ้นแรกก็เกิดการแข่งขันกันอย่างรุนแรงแล้ว ทำให้บรรยากาศในงานประมูลดูคึกคักเป็นอย่างยิ่ง ยี่สิบล้านผลึกศิลาเทียบได้กับเม็ดยาพื้นฐานแท้จริง สองพัน เม็ดสำหรับเฉินเซี่ยงแล้วมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยเขาสกัดกลั่นเม็ดยาอย่างเอาเป็นเอาตายตลอดทั้งเดือน แต่เม็ดยาที่เขาได้ก็มีค่ามากกว่านี้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นั่นเป็นกรณีที่เขามีสมุนไพรอยู่แล้ว แต่หากเขาไม่มีสมุนไพรเขาก็จำเป็นต้องไปรวบรวมมันมาด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นจะเป็นปัญหาอย่างมาก เมื่อเห็นจำนวนเงินที่ศิษย์หลานของเขาจ่ายให้แล้วเฉินเซี่ยงก็รู้สึกใจชื้น และเมื่อหลิวเมิ่งเอ๋อและวาเซียงเย่ได้เห็นรอยยิ้มใบหน้าของผลประโยชน์ฉินเซี่ยง ในที่สุดพวกนางก็เข้าใจเหตุผล ยิ่งสัมผัสกับสิ่งต่างๆมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมืดมนในขึ้นเท่านั้น ของประมูลชิ้นต่อมาคืออาวุธวิญญาณระดับเก้ามันคือกระบี่เฉินเซี่ยงและสองสาวไม่ได้สนใจมันแม้แต่น้อย ตอนนี้เขามีกระบี่ครามผลาญมังกรแล้ว ดังนั้นเหล่าอาวุธวิญญาณทั่วๆไปย่อมไม่อยู่ในสายตาส่วนหลิวเมิ่งเอ๋อนางคือปรมาจารย์ผู้สร้าง หากนางต้องการอาวุธใดเพียงนางใช้เวลาเล็กน้อยนางก็ได้มันมาแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น เหล่าประมุขและผู้นำตระกูลต่างสนใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาย่อมสามารถใช้มันเป็นรางวัลแก่เหล่าศิษย์ที่โดดเด่นและยังถือเป็นการกระตุ้นศิษย์คนอื่นๆด้วย ซึ่งนี่ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ธรรมดาสามัญมาก ไม่นานหลังจากนั้นการประมูลอันดุเดือดก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง อาวุธวิญญาณระดับเก้านับเป็นของหายากจะมีก็แต่ผู้มีชื่อเสียงบางคนเท่านั้นที่จะร้องขอให้นักสกัดกลั่นสร้างอาวุธขึ้นมาให้ได้ แต่สิ่งที่เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงก็คือ ท้ายที่สุดแล้วอาวุธวิญญาณระดับเก้าตกไปอยู่ในมือของประมุขเกาะบงกชอย่างเหลียนหญิงเศร้า ซึ่งราคาประมูลตกอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านผลึกศิลาเฉินเซี่ยงสูดหายใจลึก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าใจว่าอาวุธวิญญาณระดับเก้าจะแพงขนาดนี้เขาเหลือบมองหลิวเมิ่งเอ๋อก่อนนางจะหันหน้ามาแล้วขยิบตาให้แม่นางผู้มั่งคั่ง เฉินเซี่ยงคร่ำครวญอยู่ในใจ หลิวเมิ่งเอ๋อคือปรมาจารย์นักสกัดกลั่นอุปกรณ์ซึ่งสามารถสกัดกลั่นอุปกรณ์ชั้นยอดได้ การสกัดกลั่นอาวุธระดับวิญญาณนับเป็นเรื่องง่าย ด้วยชื่อเสียงของนางแล้วอุปกรณ์ที่นางสกัดกลั่นขึ้นจะขายได้ในราคาที่สูงมาก เฉินเซี่ยงรู้สึกถึงโชคลาภอันน้อยนิดที่เขามีอยู่ ซึ่งในสายตาของเหล่าประมุขนิกายนับว่าไม่สลักสำคัญเลยสักนิดเพียงแค่หลิวเมิ่งเอ๋อสกัดกลั่นอาวุธวิญญาณไม่กี่ชิ้น นางก็ได้เงินจำนวนมากกว่าที่เฉินเซี่ยงสะสมมาอย่างยาวนาน พี่เมิ่งเอ๋อท่านใช้เวลาสกัดกลั่นอาวุธระดับเก้านานขนาดไหน เฉินเซี่ยงถามอย่างสงสัยทั้งเตรียมใจรับแรงกดดันจากเรื่องนี้ ช้าสุดก็หนึ่งเดือน ถ้าเร็วสุดก็สิบวัน แต่ว่าข้าก็ไม่ได้สกัดกลั่นมันมานานแล้ว นางกล่าวตอบเนิบนาบเฉินเซี่ยงเตรียมใจไว้แล้วแต่เขาก็ยังรู้สึกเหมือนถูกกระแทกอย่างโหดเหี้ยม นอกจากเมิ่งเอ๋อแล้วยังมีปรมาจารย์นักสกัดกลั่นอุปกรณ์อีกสิบคนส่วนใหญ่แล้วการสกัดกลั่นอาวุธวิญญาณจะเป็นหน้าที่ของพวกเขา ส่วนเมิ่งเอ๋อก็สกัดกลั่นแต่อุปกรณ์ชั้นยอดเท่านั้น วาเซียงเย่หัวเราะพลางกล่าว หลิวเมิ่งออกยักหน้าก่อนหน้านี้พระราชวังจักรวรรดิแห่งจักรวรรดิเฉินปิงเทียนคือนิกายอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ยามนั้นหลิวเมิ่งเอ๋อได้ผู้กำกับดูแลนักสกัดกลั่นที่มีชื่อเสียงหลายคนทำให้นางได้รับผลประโยชน์เป็นอย่างมาก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เฉินเซี่ยงก็รู้สึกสยอง เขามองไปยังกล่องที่อยู่ในบริเวณประมูลพลางกำหมัดแน่น เขาสาบานกับตนเองว่าจะเหนือกว่าประมุขเหล่านี้ให้ได้ ต่อหน้าประมุขเหล่านี้แล้วเขารู้ดีว่าเขาเป็นเพียงแค่มดตัวหนึ่ง หากเจ้าสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาที่ทรงพลังได้ แม้แต่ปรมาจารย์สกัดกลั่นอย่างหลิวเมิ่งเอ๋อยังต้องประจบประแจงเจ้า ซูเหมยเหยากล่าวขึ้นราวกับนางมองเห็นจิตใจของเฉินเซี่ยง ถูกแล้ว ขนาดมังกรน้อยอย่างหลงเซี่ยอียังต้องประจบประแจงเจ้า เป่ยยูอยู่กล่าว เฉินเซี่ยงเดาว่าด้วยเพราะเป่ยอยู่อยู่สูญเสียพลังไปเป็นเวลานานทำให้นางค่อยๆฟื้นคืนความเป็นมนุษย์จากทักษะปีศาจไร้ใจของนาง แต่ที่ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจคือนางรู้วิธีกล่าวเรื่องตลกด้วย ถึงมันจะไม่ตลกก็เถอะ แต่การเปลี่ยนแปลงนั่นก็ทำให้เฉินเซี่ยงและซูเหมยเหยามีความสุขเป็นอย่างมากของประมูลชิ้นต่อต่อ ไปยังคงเป็นอุปกรณ์วิญญาณและเกราะวิญญาณ ราคาที่ประมูลได้นั้นค่อนข้างต่ำ อย่างเช่นค้อนยักษ์ระดับแปดขายได้เพียงสามสิบล้านผลึกศิลาเท่านั้น ส่วนของที่ได้ราคาสูงสุดคือชุดเกราะที่เป็นอุปกรณ์วิญญาณระดับเก้า ซึ่งได้ราคา ห้าสิบ ล้านผลึกศิลาเฉินเซี่ยงมีกระบี่ครามผลาญมังกรและชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์แห่งเต่าทมิฬแล้ว ทำให้เขาไม่สนใจอุปกรณ์วิญญาณอื่นๆเลยอีกอย่างเขาก็ไม่รู้ราคากลางของมันด้วย ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าเม็ดยาสร้างรากฐานมีมูลค่าสูงเป็นอย่างมากแต่เขากลับคาดไม่ถึงว่าอาวุธวิญญาณจะมีมูลค่าที่สูงกว่าทำให้เขาค่อนข้างไม่พอใจอันธพาลน้อยเม็ดยาน่ะต่างจากอาวุธวิญญาณ เม็ดยาใช้เพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งแต่อาวุธวิญญาณจะอยู่กับนักสู้คนหนึ่งไปเป็นเวลานานโดยเฉพาะอาวุธวิญญาณที่ทรงมันจะสามารถเจ้าของของมันได้ อีกอย่างมันจะนำศักดิ์ศรีมาสู่ตัวผู้ใช้ทั้งยังช่วยเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้เป็นอย่างมาก แต่ในการประมูลเม็ดยาระดับสูงปรากฏขึ้นได้ยากมากเพราะความที่มันหาได้ยากกว่าอาวุธวิญญาณและอาวุธชั้นยอดหลิวเมิ่งเอ๋อสัมผัสถึงอารมณ์ของเฉินเซี่ยงนางจึงกล่าวขึ้นเฉินเซี่ยงงบยักหน้า หากนักปรุงยาสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาในระดับสูงได้ราคาที่ได้ก็พุ่งสูงขึ้นตามสำหรับเหล่านักปรุงยาแล้วการที่จะได้เป็นราชาเม็ดยาพวกเขาต้องสูญเสียสมุนไพรวิญญาณล้ำค่ามากมายนับไม่ถ้วนแต่ถึงอย่างนั้น เม็ดยาที่พวกเขาสกัดกลั่นขึ้นก็เป็นสิ่งที่นักสกัดกลั่นไม่สามารถเทียบเคียงได้ของประมูลชิ้นต่อไปคือเม็ดยาวิญญาณธาตุเฉินเซี่ยงมองหลิวเมิ่งเอ๋อก่อนจะหัวเราะพลางกล่าวพี่เมิ่งเอ๋อข้าต้องพึ่งท่านแล้ววาเซียงเย่ขบฟันแน่นเจ้าต้องทำให้อ้อวีเจียงหลินมันเจ็บปวดรวดร้าวให้ได้หลิวเมิ่งเอ๋อเองก็ไม่ได้รู้สึกดีกับอี้เจียงหลินเช่นกันในหมู่ผู้ยิ่งใหญ่ของนิกายหลักฝ่ายธรรมะทั้งแปดนั้น เหล่าผู้ที่มีความรู้สึกดีๆให้กับอี้เจียงหลินนั้นนับว่าหายากมากเพราะไม่มีใครทนรับนิสัยของนิกายกระบี่ลึกล้ำได้พวกมันไม่ได้แข็งแกร่งแต่มันยโสโอหังสุดขีดเม็ดยาวิญญาณธาตุนั้นไม่ได้สำคัญมากนัก สำหรับนักสู้ขอบเขตนิพพานเม็ดยาวิญญาณธาตุนั้นนับว่าไร้ค่าแต่ถึงอย่างนั้นเหล่านักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่และต่ำกว่านั้นกลับมีประโยชน์เป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงเองก็กินเม็ดยานี้เช่นเดียวกันและมันก็ทำให้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาเติบโตขึ้นมากนั่นย่อมกระจ่างชัดว่ามันมีพลังงานวิญญาณอัดแน่นอยู่ภายในนั้นมากมายขนาดไหนแต่ถึงอย่างนั้น ราคาของเม็ดยาวิญญาณธาตุอย่างมากก็อยู่ที่หนึ่งหรือสองล้านผลึกศิลาหากไม่มีผู้ใดที่ต้องการมันอย่างเร่งด่วนแม้จะผ่านงานประมูลแต่ราคามันคงไม่ขึ้นไปสูงแน่เม็ดยาวิญญาณธาตุ เม็ดยาเม็ดนี้สามารถเพิ่มพูนสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างรวดเร็วมันคือเม็ดยาโบราณที่ไม่เคยปรากฏในเฉินหมู่แผ่นดินใหญ่มานานแล้วแต่ด้วยความสามารถของมัน ทุกท่านย่อมเข้าใจความสามารถของมันดี อย่างที่บันทึกโบราณได้บันทึกเอาไว้ ฮูหยินหลี่กล่าวแนะนำเม็ดยาวิญญาณธาตุ ไม่มีผู้เข้าร่วมประมูลคนใดรู้สึกแปลกใจ เพราะหากราคามันไม่สูงจนเกินไป พวกเขาย่อมอยากได้มันมาครอบครอง ราคาเริ่มต้นของมันอยู่ที่ห้าแสนผลึกศิลา เสียงของฮูหยินหลี่ไม่ได้ดังอยู่นานนัก เพราะประมุขนิกายกระบี่ลึกล้ำอย่างอี้เจียงหลินได้ผุดลุกขึ้น หนึ่งล้าน อี้เจียงหลินตะโกนขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน เป็นเสียงของประมุขนิกายกระบี่ลึกล้ำ ถังอี้เชา หนึ่งจุดสาม ล้าน ประมุขเกาะบงกฎก็ร่วมด้วยทุกๆคนต่างคุ้นเคยกับเขาดี เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ได้ประมูลของไปแล้วสองชิ้น หนึ่งจุดห้า ล้าน อีเจียงหลินคาดไม่ถึงว่าจะมีคู่แข่งเยอะขนาดนี้ มันรู้สึกรำคาญนิดหน่อย เพราะเม็ดยาวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่มันรอคอยมานานแสนนาน ตอนนี้เหล่าคนที่ประชันขันแข่งราคาประมูลก็คือเหล่าประมุขนิกายแม้แต่กู่ตงเฉินเองก็ร่วมด้วย พวกเขาต่างอยากรู้อยากเห็นถึงประสิทธิภาพของเม็ดยาวิญญาณธาตุว่าเหมือนกับที่บันทึกโบราณได้กล่าวไว้หรือไม่ ไม่นานราคาของมันก็พุ่งถึงสามล้านถังอี้เชายอมถอยออกมากระทั่งกู่ตงเฉินเองก็เช่นกัน ตอนนี้จะเหลือก็แต่เหลียนหญิงเศร้าประมุขเกาะบงกฎและอี้เจียงหลินเท่านั้นที่กำลังต่อสู้กันอยู่ นอกเหนือจากเม็ดยาสร้างรากฐานแล้ว เหลียนหญิงเศร้ากวาดของประมูลทุกอย่างจดเรียบ น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนสุภาพและนุ่มนวลเป็นอย่างมาก เขาใช้เงินราวกับมันเป็นเพียงมูลสัตว์สำหรับเขาห้าล้านหกล้านเจ็ดล้าน เหลียนหมิงเศร้าไม่ได้เร่งรีบเอาชนะอี้เจียงหลิน เมื่อการต่อสู้อันดุเดือดผ่านไป ราคาประมูลของเม็ดยาวิญญาณธาตุก็แตะเก้าล้านผลึกศิลาแล้ว สิบล้านข้าอยากได้มัน น้ำเสียงของอี้เจียงหลินขุ่นมัวและยังมีร่องรอยของความฉุนเฉียวทั้งเย่อหยิ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ